ในวันนี้เนี่ย เราก็ร่วมกับทาง ปภ. ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทางชมรมเมาบ่ขับ ทางผู้พิการต่างๆ มาจัดกิจกรรมรณรงค์กันในวันนี้ โดยทางโรตารี่น่านเฮาก็มอบหมวกกันน็อกหื้อกับทาง ปภ. เพื่อสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมด 35 ใบนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการรณรงค์เพื่อหื้อทุกคนเห็นคุณค่าของการใจ๊รถใจ๊ถนนหื้อปลอดภัย หื้อเกิดอุบัติเหตุน้อยๆ ที่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ณ ปัจจุบันนี้ครับ อุบัติเหตุเกือบทั้งหมด 80% มาจากการใช้รถมอเตอร์ไซค์ เฮาก็จะเน้นการหื้อคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยเป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นนิสัยในการใช้งาน โดยการปลูกฝังตั้งแต่ละอ่อนน้อยๆ หื้อละอ่อนน้อยๆ ทุกคนที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ หื้อมีการใส่หมวก เพื่อจะไปติดเป็นนิสัยในการใจ๊หมวกนิรภัยจนถึงเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเฮาจะไปรณรงค์หื้อผู้ใหญ่ใจ๊เนี่ยค่อนข้างจะลำบากกว่ารณรงค์หื้อละอ่อนน้อยใจ๊หมวกมอเตอร์ไซค์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เฮาอยากจะมีเป้าหมายว่าละอ่อนทุกคนที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ควรจะสวมหมวก แล้วอนาคตละอ่อนที่เป็นผู้ใหญ่ทุกคน เขาก็จะสวมหมวกนิรภัยไปเองครับ